สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok M:Classic นะครับสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่นเกมนี้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับเราจำเป็นต้องรู้อะไรบ้างผมจะทำให้ครบจบในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับความรู้เบื้องต้นนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมเข้ามาถึงเนี่ยคุณก็จะเห็นระบบการเซลฟี่ที่อลังการงานสร้างนะครับผมโอ้โหมีให้ปรับหลากหลายแบบกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่น อะไร emotion ท่าไหนแบบไหนก็จัดการลองเล่นกันดูได้นะครับนี่ นะครับโอเคนะครับวิธีการเดินนะครับของเกมนี้เนี่ยก็แน่นอนครับ WASD นะครับผมตั้งคีย์ลัดได้นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งในระบบ iOS นะครับผม Android นะครับและที่สำคัญเนี่ย เล่นผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับผม ด้วย client ส่วนตัวเลยนะครับผมของตัวเกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับผม ก็มาดูก่อนเลยครับ NPC ที่แบบว่า ตอนต้นเกมเนี่ยยอดฮิตแล้วก็คุณควรจะรู้เอาไว้เลยนะครับสำหรับร้านค้าอีเวนต์นะครับผม นี่นะครับ
哦，欢迎光临。
กดร้านค้าอีเวนต์เข้ามาก็แน่นอนครับสำหรับใครที่เคยเล่นมาก่อนแล้วนะครับก็จะคุ้นเคยไอเทมลักษณะต่างๆเช่นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นโต้นะครับรู้จักกันดีแน่นอนครับก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นตัวคูณนะครับผมคูณ4เท่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่สุ่ม
<laughs>
skill นะครับผม หินกิลนะครับรี skill รี status นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนชื่ออะไรพวกนี้นะครับก็ มีมาขายอยู่ในร้านค้าอีเวนต์นะครับแล้วก็มีชุดด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชุดนี้เนี่ยสำคัญมากตอนต้นเกมนะครับแล้วก็อย่าลืมครับว่า สำหรับ เกมนี้เนี่ยนะครับมีเซนนีนะครับผมก็คือเอาง่ายๆว่าสกุลเงินที่เอาไว้แลกเปลี่ยนในเกมเนี่ย มีแค่เซนนีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดเริ่มต้นที่หลายๆคนทวินหานะครับแล้วก็ควรจะมีแล้วกันนะครับผมเริ่มต้นมาเนี่ยราคาจะสตาร์ทเท่าเดิมไหมหรือยังไงจะปรับเปลี่ยนยังไงก็รอดูนะครับตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์อีกทีแล้วกันนะครับผม ของพวกนี้เนี่ยก็จะมี status นะครับที่สำคัญเนี่ย ของพวกนี้เนี่ยจะมี EXP เห็นไหมครับนี่คูณ EXP นะครับเพิ่มเปอร์นะครับผมดังนั้นช่วงต้นเกมเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใส่ชุดนี้กันนะครับเพื่อเก็บเลเวลนะครับ โอเคนะครับรู้จักกับ NPC Event ไปแล้วนะครับผมต่อมานะครับเรามาดูแผนที่ในเกมกันนิดนึงนะครับ ทางขวาบนนะครับก็จะเป็น minimap นะครับพอเรากดขึ้นมาเนี่ยก็จะมี Emotion หรือว่าจะเป็นรูปภาพนะครับ หรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ที่บ่งบอกของ NPC ต่างๆนะครับผมก็สามารถ ดูมองเห็นได้ชัดเจนเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจ หรือว่าจะเป็น NPC ที่ทำ quest เสร็จแล้ว หรือว่าจะเป็นจุดที่เอาไว้ถ่ายรูปเห็นไหมครับ ทุกอย่างมีบอกหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น quest เขียว quest ฟ้านะครับ เราสามารถเดินไปหาและมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมโอเคนะครับ ต่อมานะครับ การใช้ skill เนี่ยแน่นอนครับ ก็มีทั้งระบบ auto ระบบ manual นะครับ ควบคู่กันไปนะครับ เวลาเปิดระบบ auto เนี่ยก็สามารถเลือก monster ที่โจมตีได้นะครับผมแล้วก็เลือกโจมตี monster ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หรือในกรณีที่มี monster ที่คุณสู้ไม่ได้ คุณก็สามารถเลือกบางตัวได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ การกด manual skill ก็แน่นอนครับ คุณสามารถตั้งปุ่มคีย์ลัดต่างๆนะครับ หรือจะจิ้มแล้วก็มายิงก็ได้เช่นกัน นึกออกใช่ไหมครับ หรือคุณจะกดคีย์ลัดปุ๊บแล้วก็วางได้เลยนะครับผมก็อยู่ที่คุณเลือกเล่นนะครับ ว่าจะเล่นแบบไหน skill buff นะครับskill heal นะครับ skill ต่างๆ ของแต่ละอาชีพเนี่ย คุณสามารถเลือกเล่นนะครับผมแล้วก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปครับเรามาดูครับผมนี่ shop ครับผมรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ แน่นอน แฟชั่นไงครับผม เห็นไหมครับที่ผมใส่อยู่เนี่ย ชุด costume นะครับผมสุดน่ารักนะครับผมน้องเสือนะครับ ก็อันนี้เนี่ยแล้วแต่เลยครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ แนวไหนยังไงก็ ลองดูได้นะครับ ราคาเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้ทางขวาอย่างชัดเจนนะครับผมไม่ต้องกลัวหลอกลวงนะครับผมว่าราคาซื่อตรงนะครับผมที่สำคัญนะครับแฟชั่นพวกนี้เนี่ยนะครับผมเราก็เอามาใส่นะครับ แล้วแต่เพศด้วยนะครับผม ของใครเล่นตัวผู้หญิงนะครับ หรือผู้ชายยังไงก็เลือกใส่กันแล้วกันนะครับผม ในร้านค้าแฟชั่นเนี่ยมันจะมี skin จำกัดเวลาด้วยนะครับ ดังนั้นคุณต้องกดเข้ามาดูนะครับ ใน skin จำกัดเวลาเนี่ยมันก็จะ แน่นอนมันบอกอยู่แล้วครับว่าจำกัดเวลา ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของ skin ต่างๆด้วยนะครับ คุณก็มาเลือกดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าคุณสนใจตัวไหนแบบไหน option อะไรนะครับ ก็พยายามเข้ามากดดูแล้วกันนะครับผม ต่อไปครับอันสุดท้ายนะครับของสะสม limited เนี่ยนะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะแพงนะ คุณดูดิ Rainbow โปลิง Rainbow 64 ล้าน oh my god ก็คือถ้าใครขี่นี่อารมณ์ว่าประมาณว่าชีวิตจริงก็น่าจะขี่สักแบบว่าเบนซ์ BM นะครับผม <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับผมหรือจะเป็น เฟอร์รี่แรมโบ อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับผมก็ลองดูได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ shop นะครับรูปลักษณ์ภายนอกต่อมานะครับการสั่งทำการ์ดนะครับเรามาลองดูครับนี่นะครับยังใช้ dust เหมือนเดิมนะครับผมก็คือสมมติว่าถ้าคุณอยากได้บูนักดาวเนี่ยคุณก็สามารถเก็บการ์ดบูนัก4ใบนะครับแล้วก็ในส่วนของ dust เนี่ย800ก้อนนะครับผมคุณก็เอามาสร้างการ์ดได้นะครับบูนักดาวนะครับใบนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก ถ้า จำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น Ignore Def ก็น่าจะเป็นเจาะเกาะครับผมเป็นเจาะเกาะแล้วก็เจาะเกาะ MDef นะครับก็เลือกเอานะครับสำหรับใครที่อยากทำสติงดาวหรือว่าจะเป็นหมีดำดาวนะครับคุณก็สามารถมาสร้างได้นะครับโดยการใช้การ์ด แล้วก็ใช้ dust มาผสมกันแล้วก็สร้างครับเซนนีในการสร้างเนี่ย เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยนะครับก็ราคาจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมมันมีตั้งแต่ล้านหนึ่งใช่ไหมเนี่ยมีสตาร์ทตั้งแต่ล้านหนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองดูดิไปถึงเท่าไหร่ครับ อ๋อแล้วแต่การ์ดครับผม2 ล้านก็มี ล้านถึง2 ล้านนะเท่าที่ผมเห็นนะตอนนี้นะครับสำหรับการสั่งทำการ์ดดาวนะ ต่อไปครับอันแน่ King p o r i n g นะครับผมการ์ด MVP นะครับการ์ด MVP เนี่ยนะครับเราสามารถ combine ก็ได้ใช่ไหมนี่โดยการใช้ No Land Card นะครับ No Land Card เนี่ยหลายๆคนก็จะงงว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่รู้เลยนะครับเล่นไม่เป็นเลยเราสามารถหาได้จากที่ไหนอ่ะก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเราสามารถกดดูได้นะครับนี่ดูวิธีการได้รับเห็นไหมครับเขาบอกอยู่ครับว่าได้จาก Oracle Dungeon นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากหา No Land Card นะครับคุณกดดูรายละเอียดหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับเมื่อคุณกดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกทันทีว่าได้รับจากไหนเห็นไหมครับ คุณก็รู้แล้วนะครับว่าคุณจะต้องไปหาที่ไหนถึงจะได้มันมานะครับดังนั้นระบบตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้คุณเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็สำหรับ ระบบ ทำการ์ดนะครับก็มีให้เห็นชัดเจนนะครับผมเนี่ยโอกาสในการได้นะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ใช้โนแลนกี่ใบใช้เซนีเท่าไหร่นะครับมีบอกชัดเจนนะครับ สำหรับอันนี้น่าจะเป็นกรามคริสตัลนะครับผมได้จากไหนครับการสลายการ์ดโอ้ มีการสลายการ์ดด้วยนะครับนี่ไงนะครับผม NPC สลายการ์ดครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ์ดนะครับว่าระดับไหนที่คุณจะเอามาสลายอย่างเช่นผมลองให้ดูเนี่ยนะครับเอาการ์ด หมีแล้วกันนะครับหมีใบหนึ่งเนี่ยได้20เห็นไหมครับในส่วนของเศษ dust นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดสีขาวได้10นะครับดังนั้นก็หมายความว่าการ์ดแต่ละสีหรือว่าระดับการ์ดเนี่ยก็มีผลต่อการย่อยนะครับก็ยิ่งจะเป็นของดีก็ยิ่งจะได้ระดับสูงไปเรื่อยๆหรือได้จำนวนสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบสลายการ์ดนะครับผม ต่อไปครับร้านค้าประจนภัยครับร้านค้าประจนภัยนะครับมีให้ซื้อนะครับผมโอ้โหมีแบบเซลล์ 50% กับแบบไม่เซลล์ด้วยฮะ แก่นผลึกความทรงจำนะครับผมอันนี้ก็ สำหรับคนมีตังค์แล้วกันนะครับผม สามารถซื้อได้จำกัดต่อบัญชีนะครับผมสามารถซื้อได้นะครับในแต่ละอาทิตย์เนี่ยนะครับคุณสามารถซื้อได้กี่ครั้งนะครับก็จะมีบอกชัดเจนเห็นไหมครับตรงนี้นะครับจำนวนการซื้อในแต่ละอาทิตย์ใช่ไหมครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นบัญชีนะ ก็คือเป็นอาทิตย์ต่อ1บัญชีนะครับเห็นไหม เนี่ย ก็เขียนบอกชัดเจนนะครับผม ภาษาไทยนะครับผมทุกคนเล่นได้อ่านได้ เห็นอย่างชัดเจนนะครับผมต่อมาครับเป็นระบบตัวละคร status นะครับสำหรับใครที่ กลัวผิดนะครับคุณไม่ต้องกลัวผิดครับเพราะว่ามันสามารถ re status ได้ดังนั้นเนี่ยนะครับก็เล่นไปแบบที่เราเข้าใจก่อนเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นมาก่อนแล้วก็อาจจะได้เปรียบหน่อยนะครับและทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเล่นสายอะไรดีไม่ว่าจะเป็นสาย damage สายนกสาย trap หรือสายอะไรเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำนะครับผมวิธีการอัพนะครับในส่วนของ status ต่างๆนะครับคุณก็สามารถกด ดูแล้วก็เลือกเอาได้นะครับว่าคุณจะเล่น status แบบไหนนะครับผมก็มีระบบแนะนำในตัวให้นะครับ stamina นะครับผมจำนวนครั้งการต่อสู้ต่อวันเนี่ยนะครับผม ตรงนี้มีบอกชัดเจนนะครับผม แล้วก็ stamina ของภาคนี้จะแตกต่างไปอย่างหนึ่งครับก็คือสมมติว่า1เนี่ยนะครับผมก็คือคุณจะต้องจบมอนใน1ตัวเลยนะครับถ้าเป็นภาคก่อนๆเนี่ยนะครับโอ้โหการที่จะตี้กันเนี่ยยากมากเลยเพราะว่าตี้กันดูดเวลใช่ไหมครับแต่อันนี้ไม่ดูดนะครับปาร์ตี้กันเนี่ยยิ่งดีนะครับยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งชวนปาร์ตี้กันเนี่ยโอ้โหยิ่งทำให้คุณเนี่ยฟาร์มไวมากนะครับผมแล้วก็ stamina เนี่ยนะครับเมื่อฆ่าเนี่ย1ตัวต่อ1แต้ม มันไม่ได้ใช้เวลาเป็นตัวกำหนดนะครับถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับตอนที่เราเล่นในส่วนของภาคเก่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเราจะต้องใช้เวลาในการจบมอนให้เร็วให้ไวถูกป่ะ stamina ก็จะถูกใช้อย่างคุ้มค่าแต่ในส่วนของภาคนี้เนี่ยเมื่อคุณฆ่ามันตายปั๊บนะครับ stamina ถึงลดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ status ต่อมาครับผมก็จะเป็นในรูปแบบของ ตัวเช่าหรือจะเรียกว่าทหารรับจ้างหรือจะเรียกว่าสัตว์รับจ้างหรือแมวรับจ้างก็แล้วแต่นะครับจะเป็นในรูปแบบของการจ้างนะครับจ้าง1วันจ้าง7วันใช้เงินเท่าไหร่และที่สำคัญนะครับผมตัว ทหารรับจ้างเนี่ยนะครับผม เหล่านี้เนี่ยมี skill ในการใช้ด้วยนะครับผมก็ ขึ้นอยู่ตามเลเวลนะครับตามลักษณะการปลดขั้นนะครับคุณก็ เล่นได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมวแท้งนะครับแมวกังฟูนะครับแมวเวทนะครับผมแล้วก็ เจ้าตัวนี้สมัยก่อนมันจะเป็นตัวฮิวอะเท่าที่ผมจำได้นะตัวนี้จะเป็นตัวแท้งครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวโจมเวทนะครับลองดูนะว่า skill จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ skill ค่อนข้างจะไม่เหมือนกันนะครับดูรายละเอียดครับนี่เห็นปะตัวนี้เป็นเหมือนพระ เอาง่ายๆว่า มันสามารถโอ้โหเนี่ยแองเจลัสก็ได้ทำให้เราถึกนึกออกป่ะเร่ง mana ก็ได้ถ้าเป็นตัวนี้นะครับตัวแท้งนะครับผมตัวแท้งก็ buff ฟื้นฟูนะครับผม HP ตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้ถึกนะครับทำให้เก่งขึ้นนะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวโจมตีนะครับอารมณ์ประมาณเหมือนนักธนูเลยskill คล้ายกันเลยนะครับผม เนี่ยเป็น skill โจมตีนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวแมวเวทนะครับผม เป็นแมวเวทครับเป็นโจมตีทางเวทนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็มีระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมต่อมาครับเราไปดูกันอีกนิดนึงนะครับผมระบบ dungeon บอกเลยว่าอลังการมากก่อนจะไประบบ dungeon ครับแวะไปนิดนึงครับระบบ MVP นะครับในส่วนของภาคนี้เนี่ย MVP จะสามารถ ตีได้วันละ5ครั้งเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ mini boss ก็ล่าได้วันละ10ตัวเอาง่ายๆเลยว่า MVP 5ตัว แล้วก็ mini boss 10ตัวครับผม เราไปดูที่ dungeon ครับแบ่งชัดเจนเลยนะครับดันแรกเนี่ยเป็นดันที่เกี่ยวกับ EXP เซนนีนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมวิธีการดูนะครับต่อไป Cake Defense เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกฮาร์ดแวร์ก็คือเอาง่ายๆว่า เป็นหมวกแฟชั่นอะไรพวกนี้นะครับคุณก็เลือกลงตามระดับที่คุณลงไหวนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับก็เป็นพวกแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าอาวุธของคุณชุดของคุณเนี่ยเวลาคุณจะอัปเกรดขั้นเนี่ยนะครับคุณก็ต้องใช้พวกของพวกนี้นะครับในการอัปเกรดนะครับอย่างเช่นคุณจะขึ้นเป็น1ขีดนะครับผมอัพขั้นเพิ่มมาอีก1ขั้นอาจจะต้องใช้กระดูก20อันอาจจะต้องใช้ในส่วนของ ตาออก100อันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระบบตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบในการฟาร์มนะครับผมวัตถุดิบนะครับที่จะทำให้คุณไปอัพของได้นะครับผมต่อมาครับอันนี้ก็เป็น dungeon หาอุปกรณ์นะครับเห็นไหมครับเขาเขียนระบุไว้ชัดเจนเลยครับอุปกรณ์ก็แต่ละอาชีพนะครับก็ลองหาดูว่าของคุณน่ะเล่นตัวไหนแล้วก็เล่นอาวุธอะไรอย่างเช่นถ้าเป็นนักธนูเนี่ยก็จะหาพวกธนูปูนะครับธนูปูนะครับแล้วก็อะไรเดียนี่ถ้าเป็นแอดอันนี้กาตากิมนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาตากิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โลกีเนลนะครับก็เป็นกาตาของแอดนะครับหรือจะเพิ่มระดับขึ้นไปหน่อยนะครับก็ถ้าเป็นพวก จะเรียกว่าเป็น Monk แล้วกันปะ เป็น Monk สายทุบอ่ะหรือว่าพระสายทุบเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ slash ตัวนี้แหละนะครับในการฟาร์ม ก็จะต้องลงหาที่ออกฮีโร่นะครับประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็น Knight คิใช่ไหมคุณก็ต้องใช้อะไรนะ จำไม่ผิดเขาจะเรียกว่าดาบดาววะดาบดาวตกอ่ะอันนี้แหละนะครับผม auto attack มีโอกาส 8% เนี่ยนะครับที่จะปล่อยเขาเรียกว่าดาบดาวตกอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะเป็น dungeon อุปกรณ์นะครับต่อไปก็ท้าทาย MVP ครับผม อันนี้ก็จะเป็นจะเรียกว่า Elite Tower ก็คือเป็นหอคอย100 ชั้นก็คุณลงไหวแค่ไหนก็ สู้ๆนะครับผมตามนั้นแหละ ต่อไปก็จะเป็นดันหาการ์ดนะครับผมก็จะเป็น Oracle Dungeon นะครับผมมีให้เลือกหลายโหมดนะครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของภาคนี้เนี่ยนะครับ มีให้กวาดล้างได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ลง dungeon เคยลงไปแล้วเราสามารถกดกวาดล้างได้นะครับผมโอเคนะครับ dungeon ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นหรือว่าศีรษะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีระบุชัดเจนนะครับว่า dungeon แต่ละดันเนี่ยลงไปเนี่ยเราสามารถหา item อะไรได้บ้างนะครับจะมีบอกหน้า dungeon ก่อนลงเสมอนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการกวาดล้างก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะลองกวาดล้างให้ดูแล้วกันนะครับนี่เห็นไหมครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยผมเคยลงไปแล้วเห็นไหมครับผมกดกวาดล้างก็คือจบแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็ลุ้นของได้เลยเห็นไหมครับอ่ะสมมติว่าในกรณีที่เราจะเอาอุปกรณ์ใช่ไหมผมเป็นนักธนูใช่ไหม สมมุติว่าผมอยากได้ธนูปูแล้วกัน ผมก็ต้องลงจากตัวนี้ใช่ไหมนายเทลผมก็กดกวาดล้างครับปั้งเขาให้ เรียบร้อยครับจำนวนครั้งหมดแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมก็อย่าลืมครับก่อนที่คุณจะลงคุณก็ดูจำนวนครั้งด้วยแล้วกันนะครับต่อวันว่ามันหมดหรือยังนะครับผมเห็นไหมมันจะบอกชัดเจนเห็นไหม เนี่ยอย่างอันนี้เหลือ7ครั้ง 7/7 เนี่ยคุณก็สามารถลงได้เลยนะครับผม หรือถ้าเกิดว่าในรอบแต่ละรอบที่เขาเขียนว่าฟรีเนี่ยคุณสามารถกดลงฟรีได้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เก็บรอบอันนี้เอาไว้ลงก็ได้นะครับ ถ้าทุกครั้งที่มีฟรีอยู่เนี่ยนะครับเขาจะคิดรอบฟรีก่อนนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะมานับจำนวนครั้งก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าฟรีเนี่ยของฟรีคุณรีบลงก่อนเลยครับผม ประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่นเกมนี้นะครับผมจริงๆก็ยังมีอีกเยอะแหละนะครับยังไงก็พยายามเอามาให้เห็นได้ชัดนะครับแล้วก็เข้าใจได้เร็วก่อนแล้วกันนะครับแถมอีกอย่างหนึ่งครับ รายวันนะครับผมอย่าลืมนะครับในส่วนของภารกิจรายวันรายสัปดาห์เนี่ยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาทำกันตรงนี้ด้วยนะครับก็ถนัดอันไหนทำอันไหนได้ก่อนก็ทำอันนั้นนะครับเคลียร์ quest board อย่าลืมนะครับสัตว์เลี้ยงทำงานยังไงนะครับเพราะว่ามีเหรียญออฟแมวด้วยนะครับการตีบวกนะครับผม การท้าทายการไล่ล่า monster เนี่ยตรงนี้ก็อย่าลืมเข้ามาทำครับอวยพรกิลนะครับยังมีระบบกิลอีกนะครับยังไงผมก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ Ragnarok M:Classic นะครับอย่าลืมครับสำหรับใครที่สนใจจะดาวน์โหลดยังไงก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอให้สนุกกับ Ragnarok M:Classic นะจ๊ะบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ